แรงโน้มถ่วงของดาวพฤหัสบดีทำให้ดาวหางขนาดใหญ่แตกเป็นสิ่งเสี่ยง นี่ยังไม่เพียงพอสำหรับสัตว์ประหลาดอวกาศดวงนี้หรอก หายนะที่แท้จริงได้เกิดขึ้นแล้ว เศษซากไม่ได้บินไปอย่างไร้ทิศทาง พวกมันเรียงแถวและพุ่งเข้าหาดาวพฤหัสบดีเหมือนรางรถไฟ ชิ้นส่วน 21 ชิ้นที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่ถึง 1.6 กิโลเมตร ระเบิดผ่านชั้นบรรยากาศของดาวพฤหัสบดี ลูกไฟที่มีความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อวินาที พุ่งเข้าถล่มเปลือกของดาวเคราะห์ พวกมันทำให้พื้นที่รอบตัวร้อนขึ้นถึง 27,800 องศาเซลเซียส นั่นสูงกว่าอุณหภูมิในชั้นบรรยากาศชั้นนอกของดวงอาทิตย์ และร้อนกว่าที่คุณต้องใช้ต้มไข่ถึง 312 เท่า ผมไม่หิวแล้วล่ะ แรงกระแทกนั้นเหมือนกับก้อนหินตกลงไปในสระน้ำ เศษอุกกาบาตก่อให้เกิดแรงกระเพื่อมขนาดยักษ์บนพื้นผิวของดาวพฤหัสบดี สารจากชั้นบรรยากาศชั้นล่างพุ่งขึ้น กระบวนการนี้สร้างพลังงานจำนวนมหาศาล กระแสไฟที่ร้อนจัดพุ่งเข้าสู่ชั้นสตราโตสเฟียร์ สัตว์ประหลาดทิ้งแรงกระเพื่อมเรืองแสงยาว 3,000 กิโลเมตรไว้เบื้องหลัง นั่นมันยาวกว่าระยะทางจากนิวยอร์กไปเท็กซัสซะอีก รอยสีเข้มปรากฏขึ้นที่บริเวณที่ถูกพัด พวกมันมีขนาดเท่ากับโลก ดาวหางชูเมเกอร์เลวี 9 เป็นชื่อของดาวหางผู้บุกรุกดาวพฤหัสบดี การชนกันของวัตถุท้องฟ้าเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคม ปี 1994 มันเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นทางวิทยาศาสตร์อย่างมาก เพราะนี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ที่มีการสังเกตเห็นความหายนะครั้งใหญ่ขนาดนี้ การโจมตีดังกล่าวทำให้เกิดคำถามที่สำคัญสำหรับนักดาราศาสตร์ ทำไมดาวพฤหัสบดีถึงได้อาภัพนัก สัตว์ประหลาดอวกาศโจมตีมันบ่อยกว่าโลกหรือดาวเคราะห์อื่นๆในระบบสุริยะหลายพันเท่า เอาละมาดูกัน คุณตัดสินใจที่จะขึ้นยานอวกาศ และเดินทางไปยังดาวพฤหัสบดีอันลึกลับ ยานสำรวจอวกาศจะต้องใช้เวลา 2 ปี จึงจะไปถึงที่นั่นได้ แต่ยานอวกาศของคุณเร็วกว่านั้น คุณจะใช้เวลาแค่ เยี่ยม การเดินทางใช้เวลาแค่1 วินาทีเท่านั้น ดาวพฤหัสบดีมีขนาดใหญ่มากจนเอาดาวเคราะห์ขนาดพอๆกับโลกใส่เข้าไปได้ถึง 1,300 ดวงในนั้น มันดูสวยงามเพราะกลุ่มเมฆแก๊ส ดาวเคราะห์ดวงนี้ไม่มีพื้นผิวที่มั่นคง แต่มีรอยแปลกๆบนพื้นผิว มันดูเหมือนดวงตาขนาดใหญ่ที่ใส่โลกเข้าไปได้ถึง 3.5 ใบ พายุนี้จะสร้างความหวาดกลัวให้ใครก็ตามที่เห็นมัน มันสูงกว่าเอเวอเรสต์ถึง 10 เท่า และพัดด้วยความเร็ว 483 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังคงพัดอยู่เป็นเวลากว่า 350 ปีแล้ว คุณซ่อนตัวจากพายุแบบนี้ในรถไม่ได้แน่ ดีนะที่ตอนนี้คุณอยู่ในยานอวกาศ หากดาวเคราะห์ทั้งหมดในระบบสุริยะรวมกันเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียว วัตถุใหม่นี้ก็จะยังคงมีขนาดเล็กกว่าดาวพฤหัสบดี 2.5 เท่าอยู่ดี ขนาดใหญ่ของมันยังส่งผลต่อแรงโน้มถ่วงด้วย ยานอวกาศใช้ดาวพฤหัสบดีเป็นกระดานกระโดดน้ำ แรงโน้มถ่วงของดาวยักษ์เพิ่มความเร็วในการบิน และช่วยให้ไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้น แรงโน้มถ่วงทำให้ดาวเคราะห์ดวงนี้กลายเป็นแม่เหล็กสำหรับดาวหาง ดาวเคราะห์น้อยและเศษซากอวกาศที่เป็นอันตราย ดาวพฤหัสบดีเป็นซูเปอร์ฮีโร่อวกาศที่แท้จริง โล่แรงโน้มถ่วงของมันจะโจมตีหรือเบี่ยงเบนสัตว์ประหลาดอวกาศไม่ให้บินเข้าไปในระบบสุริยะชั้นใน ไดโนเสาร์ไม่เห็นด้วยหรอก แต่ไว้ค่อยพูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่หลัง จะเกิดอะไรขึ้นถ้าพรุ่งนี้ดาวพฤหัสบดีถูกเครื่องดูดฝุ่นขนาดยักษ์ดูดเข้าไป ผมพูดได้อย่างเดียวเลยว่าเราเจอปัญหาใหญ่แน่ๆ หากไม่มีโลกขนาดยักษ์นี้ ดาวหางและดาวเคราะห์น้อยหลายพันดวง ก็จะโจมตีโลกบ่อยมากขึ้น พวกนี้ส่วนใหญ่จะลุกไหม้ในชั้นบรรยากาศ หรือไม่ก็ไม่ใหญ่พอที่จะส่งผลกระทบต่อเรา แต่ก็ยังมีดาวหางและดาวเคราะห์น้อยที่มีขนาดใหญ่กว่าด้วย หลังจากชนกับโลก คุณก็บอกลาทุกชีวิตบนโลกใบนี้ได้เลย ตัวอย่างเช่นในปี 2009 วัตถุอวกาศพุ่งชนดาวพฤหัสบดี มันทิ้งรอยขนาดเท่ามหาสมุทรแปซิฟิกไว้ มันน่ากลัวมากถ้าลองคิดว่ามันจะทิ้งร่องรอยอะไรไว้บนโลกของเรา เป็นไปได้มากเลยล่ะที่โลกจะกลายเป็นลูกไฟ แต่ผลการวิจัยล่าสุดของนักดาราศาสตร์ชี้ให้เห็นว่าดาวพฤหัสบดีก็ไม่ได้ดีเด่นนักหรอก ตรงกันข้ามเลย มันเป็นตัวร้ายพร้อมหนังสติ๊กที่ยิงดาวหางมายังโลก นักฟิสิกส์ใช้การจำลองด้วยคอมพิวเตอร์ และพบว่าดาวพฤหัสบดีมีแนวโน้มที่จะเบี่ยงเบนและส่งดาวหางมายังโลกด้วยเหมือนกัน ดาวยักษ์ดึงดูดวัตถุที่อาจเป็นอันตราย และปกป้องเราเพียงบางส่วนเท่านั้น มันพยายามทำให้โลกของเราแตกมาแล้วหลายครั้ง 66 ล้านปีก่อน วัตถุอวกาศขนาด 16 กิโลเมตรพุ่งชนโลก พลังงานของแรงกระแทกทำให้พื้นผิวของดาวเคราะห์ลุกเป็นไฟ เกิดแผ่นดินไหวและสึนามิครั้งใหญ่ ฝนร้อนแรงตกลงมาจากท้องฟ้าบนโลก มีเศษขยะและฝุ่นละอองจำนวนหลายล้านตันในชั้นบรรยากาศ พวกมันหยุดรังสีดวงอาทิตย์ไม่ให้มาถึงดาวเคราะห์ ฤดูหนาวนิวเคลียร์เริ่มต้นขึ้น ภัยพิบัตินี้นำไปสู่การสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์ นักวิทยาศาสตร์ตั้งชื่ออาชญากรอวกาศตัวร้ายนี้ว่า อุกกาบาตชิกซูลุป การจำลองคอมพิวเตอร์ของนักวิทยาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดแสดงให้เห็นว่ามันมาจากไหน ชิกซูลุปไม่ใช่ดาวเคราะห์น้อย แต่เป็นดาวหาง นั่นหมายความว่าแกนกลางของมันไม่ใช่หินและโลหะ แต่เป็นน้ำแข็ง ฝุ่นและก๊าซแช่แข็ง มันคล้ายกับก้อนหิมะสกปรกที่บินผ่านอวกาศมา อุกกาบาตไม่ได้จะทำให้โลกมอดไหม้ แต่ดาวพฤหัสบดีก็แทรกแซงแผนนั้น มันโยนดาวหางมาทางเรา ในปี 1770 ดาวหางเล็กเซลปรากฏตัวใกล้โลก โลกของเราและวัตถุนี้ห่างกันเพียง 2.2 ล้านกิโลเมตร ซึ่งใกล้มากในแง่ของอวกาศ ดาวหางเล็กเซลเข้ามาใกล้โลกมากกว่าดาวหางดวงอื่นในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ วัตถุอาจทำลายล้างชีวิตบนโลกได้ ดาวหางบินเข้าใกล้ดาวพฤหัสบดีมากเกินไป ดาวยักษ์จึงจับมันไว้และส่งมาทางเรา เอาล่ะ นี่ไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่เลยสำหรับซูเปอร์ฮีโร่ที่ปกป้องระบบสุริยะ หลังจากผ่านไป 3 ปี ดาวหางก็ผ่านเราไป มันบินรอบดวงอาทิตย์ 2 รอบ และกลับไปที่ดาวพฤหัสบดีเหมือนบูมเมอแรง คราวนี้ดาวยักษ์ผลักดาวหางออกจากระบบสุริยะ แต่อย่าโทษดาวพฤหัสบดีเลย นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าหากไม่มีดาวแก๊สยักษ์ดวงนี้ ชีวิตโลกก็ไม่น่าจะได้ปรากฏขึ้นเลยด้วยซ้ำ ดาวพฤหัสบดีส่งอุกกาบาตมายังโลกซึ่งมีโมเลกุลอินทรีย์และน้ำติดมาด้วย พวกมันเป็นรากฐานที่ทำให้ชีวิตบนโลกเริ่มต้นขึ้น ไม่มีใครรู้ว่าดาวหางจะได้มาพร้อมกับสิ่งมีค่าหรือเปล่า ถ้าไม่มีดาวพฤหัสบดีและแรงโน้มถ่วงที่เป็นอันตรายของมัน หากคุณบินออกจากโลกไปยังศูนย์กลางของระบบสุริยะ คุณจะเห็นดวงอาทิตย์และดาวเคราะห์ 8 ดวงกำลังบินรอบดาวฤกษ์ดวงนี้ มีดาวเคราะห์น้อยมากกว่า 1 ล้านดวง ระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัสบดี ทฤษฎีหนึ่งกล่าวว่ามีเพียงดวงอาทิตย์เท่านั้นในตอนที่ระบบสุริยะเพิ่งเริ่มต้น กลุ่มเมฆหินและฝุ่นล้อมรอบดวงอาทิตย์ อนุภาคเหล่านี้ดึงดูดกันและกัน ก่อตัวเป็นดาวเคราะห์โดยใช้เวลาหลายล้านปี ดาวพฤหัสบดีไม่ต้องการเพื่อนบ้านใหม่ แรงโน้มถ่วงอันทรงพลังของมันทำให้หินและฝุ่นไม่รวมตัวกันเป็นดาวเคราะห์ พวกมันยังคงเป็นดาวเคราะห์น้อย และรวมตัวกันเป็นแถบภายในระบบสุริยะ หากวันนี้ดาวเคราะห์น้อยทั้งหมดรวมกันเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียว เราจะได้วัตถุอวกาศที่มีน้ำหนักเพียง 4% ของมวลของดวงจันทร์ ก่อนหน้านี้แถบนี้มีดาวเคราะห์น้อยหนาแน่น แต่แรงโน้มถ่วงของดาวพฤหัสบดีก็เหวี่ยงดาวเคราะห์น้อย 99% ไปยังที่อื่นในอวกาศ ดาวพฤหัสบดีไม่ได้เป็นเพียงดาวดวงเดียวที่มีบทบาทในการพัฒนาสิ่งมีชีวิตบนโลก ผู้ช่วยหลักของเราคือดวงจันทร์ มันเป็นดาวบริวารดวงเดียวของโลก ดาวพฤหัสบดีมีดาวบริวาร 79 ดวง และทุกๆ ปีก็มีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ดาวพฤหัสบดียังมีวงแหวนล้อมรอบด้วย แต่ไม่สวยงามเหมือนดาวเสาร์ และจริงๆ แล้วก็มองไม่เห็น วงแหวนประกอบด้วยอนุภาคสีดำขนาดเล็ก นี่คือฝุ่นที่อุกกาบาตปล่อยออกมาสู่อวกาศ หลังจากชนกับดาวบริวารของดาวพฤหัสบดี ดวงจันทร์มีหน้าที่ในการทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลงในมหาสมุทร ควบคุมชีวิตของผึ้ง ปลา นก และสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ แม้แต่คุณเองก็รู้สึกถึงอิทธิพลของดวงจันทร์ทุกวัน การเปลี่ยนความสว่างของแผ่นกลมๆในท้องฟ้ายามค่ำคืน จะควบคุมระดับของเมลาโทนินในสมองของคุณ ฮอร์โมนนี้มีหน้าที่ต่อการเต้นของหัวใจ ซึ่งมีความสำคัญต่อการนอนหลับที่ดีต่อสุขภาพ ดวงจันทร์เกิดขึ้นเพราะภัยพิบัติเช่นเดียวกับสิ่งอื่นๆในอวกาศ เมื่อหลายล้านปีก่อน โลกดูเหมือนก้อนลาวาร้อน ไม่มีน้ำหรืออากาศ มันถูกห่อหุ้มด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และไนโตรเจนเท่านั้น ในเวลานี้ดาวเคราะห์ดวงอื่นที่มีขนาดเท่ากับดาวอังคารได้พุ่งชนโลก นักวิทยาศาสตร์ตั้งชื่อมันว่า TR ด้วยความเร็ว 14,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันพุ่งชนกับโลก แรงกระแทกที่น่าเหลือเชื่อทำให้วัตถุหลายล้านตันกระเด็นขึ้นไปในอวกาศ เศษซากรวมตัวกันเป็นลูกบอลที่กลายเป็นที่รู้จักในชื่อของดวงจันทร์ นักวิทยาศาสตร์ไขปริศนาดวงจันทร์ได้เกือบหมดแล้ว แต่พวกเขาไม่รู้ว่ามีแกนกลางที่มั่นคงอยู่ตรงกลางของดาวพฤหัสบดี หรือมันเป็นซุปร้อนๆที่แขวนอยู่ในอวกาศกันแน่ ดาวพฤหัสบดีมีมหาสมุทรที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ ประกอบด้วยไฮโดรเจนเหลวไม่ใช่น้ำ ถ้าดาวพฤหัสบดีมีมวลมากกว่าที่มีอยู่ตอนนี้ 80 เท่า มันจะกลายเป็นดาวที่มีความสุขสว่างโชติช่วง ดาวพฤหัสบดีเป็นสถานที่ที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งจะไม่มีทางเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ได้ ความดันภายในดาวเคราะห์นั้นมากกว่าบนพื้นผิวโลก 2 ล้านเท่า ความกดดันและอุณหภูมิที่รุนแรงจะทำลายยานอวกาศทุกลำที่เข้าใกล้มากเกินไป ผมเดาว่านั่นหมายความว่า ดาวพฤหัสบดีจะบดคุณให้เป็นชิ้นๆนะ